ว
เราไม่รักไม่สนใจน้องไรยุงเลยเหรอฮะ
ไลยุงไว้ก่อนตอนนี้ขอไรอันก่อน
ดีพี่ละอันมาแล้ว
มาแล้วฮะ
นะครับผมนะฮะก็คงจะไม่ขัดนะครับผมนะกับความสนุกความสนานด้านหน้าเวทีก็จะส่งต่อให้กับพี่และอันในช่วงต่อไปนะครับไหนใครอยากเจอขอเสียงไรอีกสักรอบแล้ว เสียงไรกับพี่ไรอัน
เฮงๆปังๆนะจ๊ะ
โบราณท่านสอนหนึ่งในข้อที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้ความรักมาช่วยดลให้แก่คนโชคดีมีชัยหลุดผู้ด้วย กราบพ่อโสธรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเจริญวัดพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดที่ไทยหลวงพ่อโตหลวงพ่อตั้งใจแวะมาไกลขอให้โชคดี ทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าเพื่อรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะแจกอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีสามมีสิบที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้ขึ้นเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่น เอาแล้ว เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องย้อนใยให้สดใสเนื้อแม่เอวแอนถึงใครก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าพี่รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮ รวยๆปังๆนะ ไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้ขึ้นเรือเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่น รวยๆปังๆนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงๆทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปักให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮง รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้ขึ้นเรือเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอก่อนเลยเขาบอกว่าไรอันแต่งธีมสีชมพูนะ ขับรถเข้ามางานโอ้โหฟ้าโล่เลยครับข้างหลัง นะฮะนึกว่ามาผิดงานแม้กระทั่งพ่อแม่ผมยังไม่แต่งตัวเข้าธีมเดียวกับผมเลยนะครับ นะฮะ เด่นอยู่คนเดียวเลย ส่งท้ายปีเก่าแม่ หน้าเนี่ยกี่ขวดแล้วล่ะ ฮะ9 ขวดแล้ว เอาละเอาละเฮ้ยเวทีมีรูไหมให้แม่ขมุดเข้าไปหน่อย รอแล้วคนเดียวนะแม่นะ แม่ ใครอยู่ใกล้คุณแม่ระวังคุณแม่มุดเวทีด้วยนะฮะ ตีไปเยอะแล้ว แม่พิงเวทีไว้แม่เดี๋ยวพูด ปีใหม่ไม่เป็นไรหนูไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไร ไม่ต้องร้องเพลงนะ เดี๋ยวลงไปกินกับแม่ไป เจ็บคอ ก็แม่ซัด9 ขวดแล้วเจ็บสิ ขอบคุณครับ